สวัสดีครับ สมาชิก Forex Modern และกลุ่ม InnoTrade นะครับ วันนี้นะครับวันที่ สิบสี่ วันอังคารที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรามาดูนะครับบทวิเคราะห์แล้วก็การวางแผนเทรดในระบบของตัว Fusion ในวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้เรามองว่าตัวของ อี ยู อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นั้นแนวโน้มในเทรนขาลงนะครับ มีสัญญาณในการเข้าเทรดนะครับหนึ่งจุดตรงนี้นะครับแล้วก็จุดที่สองชุดนี้ และจุดที่สามชุดนี้นะครับจุดที่หนึ่งนั้นในจังหวะที่เข้าเทรดนั้นจะเห็นว่าราคานั้นสามารถวิ่งมาได้ที่สามร้อยห้าสิบจุด จุดที่สองนั้นราคาวิ่งมาอยู่ที่สองร้อยหกสิบจุดนะครับแล้วก็สามร้อยจุด ส่วนจุดที่สามนั้นราคาได้ลงมาที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุด ก่อนที่ราคานั้น จะดีดตัวกลับขึ้นไปทำ swing high ตรงชุดนี้นะครับแล้วมีสัญญาณ sell ในจังหวะที่ทำสวิงอยู่ วันนี้นั้นเรามาดูในคู่ของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เราจะเห็นว่าตัวโมเมนตัมนั้น ได้กลับขึ้นมายืนเหนืออยู่บนเส้น Zero Line และเจ้าราคา price แท่งเทียนนั้นได้ยืนอยู่เหนือเส้น rainbow อาการแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้น ได้นะครับ วันนี้จะวิ่งอาจจะวิ่งขึ้นเป็นเทรนแบบนี้ได้ พอเริ่มจะหลุดกรอบ trend line ของเขาเช่นเดียวกันจะสังเกตว่า ชุดนี้ได้ทำแท่งเทียน swing high ขึ้นมา ติดนะครับติดแนวรับ ติดแนวต้านนะครับติดแนวก้านกลุ่มนี้อยู่กลุ่มราคาชุดนี้อยู่ เพราะนั้นเราอาจจะเล่นตามตัวของโมเมนตัมนั่นก็คือรอจังหวะ buy และ เอส แอล เราก็อาจจะวางอยู่ใต้เส้นของ rainbow วันนี้เราจะดูอีกทีนะครับว่าตัวโมเมนตัมนั้นจะยืนเหนือด้านบนได้ตลอดหรือไม่ นะครับหรือจะทำกรอบ sideway ลงมาด้านล่าง เราจะเฝ้าสังเกตนะครับวันนี้เราจะเฝ้าสังเกตตัวของสวิง นะครับของตัวโมเมนตัมแต่ตอนนี้ เราจะมองเห็นว่า เจ้า อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นั้นตัวโมเมนตัม เอ็ม สามสิบ นั้นมีแนวโน้มเทรนขาขึ้น เราก็จะ follow ฝั่ง buy ไปก่อนนะครับในช่วงเช้านี้ แต่ถ้าตัวโมเมนตัมลงมาอยู่ด้านล่างเราก็จะ follow ฝั่ง sell โดยหาจังหวะเข้า จากตัวของโมเมนตัมเองและจากตัวของ confirm อีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้นะครับตัวของ อี ยู นั้นเรามองเล่นในฝั่ง buy นะครับตอนนี้เริ่มมีสัญญาณ ครับที่เราจะต้อง buy กลับขึ้นไปได้นะครับชุดนี้ตอนเช้านี้ เราลองมาดูคู่ของ จี บี พี ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ทำกรอบ sideway นะครับ ที่เรามองสัญญาณในการ sell และสังเกตชุดนี้จะมีจุด sell อยู่หนึ่งตัวนะครับ และราคาได้วิ่งลงมานะครับที่ จี บี พี ยู เอส ดี นั้นอยู่ที่สามร้อยหกสิบจุด ก่อนที่จะวิ่งย้อนกลับขึ้นไปนะครับ ยืนเหนืออยู่บนเส้น zero line และทำ swing high ณชุดนี้ขึ้นไปได้ แล้วตอนนี้กำลังเกิดกรอบ sideway ในกรอบของ จี บี พี ยู เอส ดี เราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ แนวโน้มของเขาเนี่ย ขึ้นมายืนเหนืออยู่บนเส้น zero line ได้ และตัวโมเมนตัมนั้น กลับขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้น zero line นะครับ แล้วก็ราคา price นั้นอยู่บนเส้นของ rainbow ดังนั้นชุดของตัว จี บี พี ยู เอส ดี นั้นเนี่ยตอนช่วงเช้านี้เราจะเห็นว่ามีสัญญาณ buy ตรงนี้นะครับ มีสัญญาณ buy ตรงนี้นะตลาดเปิดตรงนี้ ตลาดเปลี่ยนวันลงตรงนี้นะครับ เราเห็นว่าตรงนี้มีสัญญาณ buy อยู่ จากตัวของโมเมนตัมเองและจากตัวของ confirm ชุดนี้เราสามารถที่จะดักเข้า buy แล้วสามารถเอา เอส แอล มาวางอยู่ ใต้เส้น swing low นี้ได้นะครับ ส่วนระยะ ที พี นั้นเราอาจจะเอาที่ swing high ชุดนี้ได้เลยนะครับ เราเห็นว่าสัดส่วนนั้นโอเคอยู่ นี่คือสัญญาณในการเข้าแบบตัวของ จี ยู วันนี้ จี ยู เราจะ มองในเทรนขาขึ้นไปก่อนเล่นสัญญาณฝั่ง buy ก่อนตามสัญญาณของตัวโมเมนตัมนะครับ ต่อมาเรามาดูคู่ของ ยู เจ ยู เจ นี้เมื่อวานนี้เรามองไปในส่วนของเล่นฝั่ง buy นะครับ เพราะว่าตัวของ โมเมนตัมนั้นเนี่ย ได้อยู่ด้านบนของเส้น zero line ชุดนี้ นะครับเรามีสัญญาณในการเข้า buy ครับในการเข้า buy ที่ชุดนี้นะครับ ที่ชุดนี้ จังหวะที่เราเข้า buy ชุดนี้นั้น เราจะวิ่งขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ สองร้อย จุดนะครับ เมื่อวานนี้ แล้วก็ทำการพักเทรนลงมา สังเกตตัวของ ยู เจ นะครับ ตัว ยู เจ นั้นยังมีแนวโน้มที่เป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นอยู่ ตอนนี้สัญญาณนะครับ มีสัญญาณในการ buy กลับขึ้นมาของตัวโมเมนตัม และตัวของ confirm ตัวนี้เราก็สามารถที่จะ buy ได้ตามสัญญาณจังหวะณชุดนี้นะครับ เราจะเห็น เอส แอล เราก็วางอยู่ใต้เส้น swing low ตรงนี้ ที พี ก็วิ่งไปหา swing high ก่อนนะครับ เลยส่วนถ้าขึ้นจริงเราจะหา swing high ก่อนหน้าก็คือชุดนี้ นี่คือตัวของ ยู เจ ครับเรายังใช้สัญญาณของตัวโมเมนตัมอยู่ นะครับ ว่าโมเมนตัมนั้นเส้น zero line แต่ถ้าเขากลับลงมานะครับ ก็โอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นจังหวะขา sell นั้นก็มีนะครับ เรามาดูที่ทองคำ ทองคำนะครับยังรักษาในกรอบเป็นกรอบ sideway ของเขาอยู่นะครับ เราจะเห็นว่าชุดนี้เป็นกรอบ sideway หมดเลย เพราะฉะนั้นตัวทองคำนั้นอาจจะเกิด swing high swing low ครับ swing high swing low ไปไปมามาได้นะครับ ถ้าที่เราจะเทรดตัวของ ทองคำเนี่ยเราอาจจะตัดเล่นที่ swing high swing low ตามสัญญาณของตัวโมเมนตัมก็ได้นะครับ ตอนนี้โมเมนตัมของทองคำนั้นอยู่ฝั่งขาขึ้น ครับอาจจะดักดักสัญญาณ buy นะครับ แต่ตอนนี้สัญญาณยังไม่มี ทั้งหมดนะครับในตัวระบบของการวางแผนเทรดในวันนี้ของตัวระบบ Fusion เนี่ยเราเห็นว่า อี ยู เราเล่นฝั่ง buy นะครับ อี ยู เราเราเล่นฝั่ง buy ตามสัญญาณของโมเมนตัม แล้วก็ จี ยู เราก็เล่นฝั่ง buy ตามสัญญาณของตัวโมเมนตัมส่วน ยู เจ นั้นเราก็เล่นฝั่ง buy เหมือนกันตามสัญญาณของตัวโมเมนตัมส่วนทองคำนั้นเราจะเห็นว่าตอนนี้ฝั่งโมเมนตัมนั้นเป็นฝั่งขาขึ้น เราก็อาจจะเล่นฝั่ง buy อยู่ นะครับตามสัญญาณของตัวโมเมนตัมค่อยๆเทรด พอมีสัญญาณเราเข้าเราก็วาง เอส แอล ไว้แล้วก็ ที พี ระยะตามเส้นแนวรับแนวต้านต่างๆ นี่คือนะครับการวางแผนเทรดและการใช้ระบบของตัว Fusion ทั้งหมดนะครับ